ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนก็ไม่เจอกันนานนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Bedrock กันบ้างนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศหน่อย และนี่คือ map Minecraft 15 ปี Journey นะครับ เป็น map ครบรอบ 15 ปี Minecraft นั่นเอง ก็จริงๆ 15 ปีมันก็ผ่านมาสักพักแล้วนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยเล่นก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นพร้อมกันดีกว่า มาแล้วบอกเลย Enderman จูงลูกมาด้วย คืออย่างไร ผมเห็นอะไรอยู่ตรงกลาง โอเค เราเกิดมาที่ไหน เหมือนจะเป็นอารมณ์ประมาณสวนสนุกงี้เหรอ ก็โอเค อันนี้เป็นสตูดิโอที่ทำ map นะครับ โอ้ map สวยนะเนี่ย โอเค ก็ Party Villager เขาว่าไง เขาบอกว่าข้างในนี้จะมีเกมนะ มีเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่น มีแบบของเก่าๆให้ดูด้วยมั้ง เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง ไป อุ้ย มีพูด้วย ปุ้งปุ้งเฮ้ยบอลลูนตก อ๋อ ไม่ตก ไม่ตก โอ้ฉลอง 15 ปีจริงอะทุกคน เนี่ยแล้วเมื่อกี้ผมเห็นเมื่อกี้ เอ้ย เดี๋ยวเขาจ้องกันอยู่เหรอ ลงมาได้แล้ว ลงมาตรงนี้ อะไรนี่ก็ยืนแบบเซ็กซี่ด้วยนะ โอ้แอนกันอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเดินดูนะว่ามันมีอะไร <laughs> มีโจรละ มีโจรละหนึ่ง เดี๋ยวทำอะไรกันอะโอ้โห มีแบบว่าเตรียมพร้อม นี่ไง เพื่อนบอกตกมาไม่เป็นไรเพื่อน มีถังน้ำพร้อม พร้อม MLG ได้เลย เฮ้ย ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ว้าว โอ้โห ดูดิ เชือกเป็นเชือก อันนี้ ฝั่งนี้เหมือนกำลังจะถ่ายรูปฉลองกันอยู่ เฮ้ยก็ให้พูดคำว่า Creeper Creeper แชะ โอเคโทษโทษโทษโอเค ก็เดี๋ยวเรามาเข้าตรงกลางเลยดีกว่านะ เป็นวิหาร แห่งหนึ่งอุ้ย มีกาดไปด้วยคอมครับ โอ้ เปลี่ยนมุมกล้องเฉย สวัสดีครับ หนังสือหนึ่งเล่มเอาไปเลย เป็นไกด์นำทางอู้ข้างในมีเค้กนะ เหมือนเขากำลังฉลองกันอยู่เลย ผมเห็น Enderman โยนเค้ก Happy Birthday Minecraft นะ 15 ปีแล้วนะ โอ้โห นานเหมือนกันเนี่ย แสดงว่าเราเล่นมาประมาณแบบว่า 10 กว่าปีได้มั้งเนี่ย น่าจะ 11 12 ปี อ้าว ได้สติกเกอร์นะ เค้ก 15 ปี เปิดหนังสือเพื่อดูสติกเกอร์ อ๋อ ก็คือเวลาเราเล่นอะไรเราก็จะได้ของรางวัลเป็นสติกเกอร์เนาะ ซึ่งก็จะมาเพิ่มในหนังสืออัตโนมัติ โอเค อควาเรียม โอ้ เหมือนจะมีแบบอควาเรียมให้เล่นนะ เป็นสติกเกอร์อควาเรียม สติกเกอร์ถ้ำ Cave and Cliff อันนี้อะไรอ่ะ นี่อัลฟาโอ้ เหมือนแบบเป็นเกมทั้งหมดที่เราจะได้เล่นหรือเปล่า อ่ะ แล้วเค้กเราก็อยู่หน้านี้เนาะ เนี่ย สติกเกอร์เค้ก โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวซีรีส์นี้เราจะไปตามหาสติกเกอร์ทั้งหมดกัน มาดูซิว่าเราเจอกับอะไรบ้าง ให้มองหาสติกเกอร์ลับด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปดูเนี่ยว่ามันจะมีสติกเกอร์อะไรให้เราบ้าง อย่างแรกคืออันนี้ <laughs> เราไปด้านไหนดี อุ้ย มันเหมือนจะเป็น อันนี้จะเป็นเหมือนอะไรนะ ผมเปิดหนังสือดูก่อน อัลฟาเราไปอัลฟาก่อนไหม อัลฟาคือแบบเวอร์ชั่นเก่าๆเลยนะ Minecraft อ่ะ งั้นเดี๋ยวผมลองอัลฟากันแล้วกัน ไปไหมอ๋อ เปลี่ยนมุมกล้องก่อน ไปฟัง Minecraft Alpha โอเคเราเจอกับแร่อุ้ยเป็นแร่ texture เก่าทุกคนคิดถึงไหม นี่โหเป็นแบบว่า texture ชุดเก่าหมดเลยนี่เขาก็จะแบบมีข้อมูลบอกนะว่าแบบว่าเมื่อก่อน Minecraft ชื่ออะไรอะไรเงี้ยเราก็เดินดูแบบเอาพอสวยพองามแล้วเนี่ยคือแบบอัลฟาจริงๆอะ Minecraft ตอนเวอร์ชันอัลฟานะต้นไม้แบบสีสดๆอย่างนี้เลยฝั่งนี้ก็จะมีแร่มีต้นไม้เนาะคิดถึงไหมคิดถึงไหมโอเคข้างบนนี้ก็จะมีแบบขนแกะสีๆเนาะฝั่งนี้ก็จะมีเฮ้ยตรงนี้ถ่ายรูป <laughs> ได้ด้วยอ่ะจริงเอ้ย แล้วเราเป็น creeper ก็จะมีนี่ดอกไม้โอ้โหเมื่อก่อนมีแค่ดอกสองดอกนี้เนาะก็จะเป็นแบบดอกกุหลาบกับดอกอะไรนะมันเมื่อก่อนมันใช้ชื่ออะไรป๊อปปี้เอ้ยอันนี้เอ้ยไม่ใช่อะนู่นมันจะเป็นบล็อกทองแบบเก่าเนาะดูดีแบบ texture แบบอันนั้นเลยแล้วมันมีบล็อกเพชรด้วยนะที่เป็นแบบนั้นนะนี่ก็บล็อกเก่านี่เมื่อก่อนชอบใช้อันนี้ใช่ไหมเมื่อก่อนมันจะมีแค่อันนี้นะมันจะไม่มีแบบ smooth เนาะ smooth ต้องใช้คำสั่งอะไรเงี้ยโอเคโอเคประมาณนี้อ่ะลงเป็นแบบที่น่าคิดถึงจริงๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปต่ออันนี้ก็จะเป็นอะไรสักอย่าง ปึ๊บ เป็นฟองน้ำแบบเก่า นี่อันนี้ก็น้ำแบบเก่ากับลาวาแบบเก่าคือแบบดูยากมากลาวา นี่ดูดิ แล้วก็รูปปั้นหินนี้ก็จะเหมือนจะเป็นม็อบแรกๆที่เข้ามาใช่ไหมสเกลซอมบี้อะไรอย่างเงี้ย creeper เฮ้ย ก็อาจจะมีคนยังไม่รู้นะจริงๆ creeper <laughs> มันมาจากหมูนะเหมือนเขาจะทำหมูนะแต่ว่าแบบมันกลายเป็นแนวตั้งเนี่ยเขาก็เลยทำมาเป็น creeper เนาะ เฮ้ยอ๋อนี่คือสติกเกอร์เหรอโอเคเราได้สติกเกอร์มาแล้วอันหนึ่งโอเคเราไปดูตรงกลางกันนี่เป็นเกมของด่านนี้ละมั้งไปหาสตีฟเพื่อจะเล่น Minecraft Alpha จริงปะเนี่ยเราจะได้เล่นจริงเหรอไปดูคนอื่นเขาเล่นอะไรกัน เย้คนนี้เล่นอะไร Skyblock เหรอคนนี้อะไรดู YouTube อ่ะแต่ถึงเวลาของเราละที่จะเล่นบ้างตรงนี้มีอะไรให้เก็บไหมไม่มียินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Minecraft Alpha มันจะเกิดอะไรขึ้น เอ้ยเอาจริงปะเนี่ย โอเค Alpha Minecraft Switch Version ได้ด้วยเราต้องใช้ Switch Version ในการแก้ puzzle เหรอ puzzle คือ Minecraft เวอร์ชัน Alpha มันจะวิ่งไม่ได้หรอ โอเคตรงนี้เรามี TNT เราน่าจะต้องทำให้ TNT ติดปะ นะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเวอร์ชันดู วับ อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ขึ้นมาอันนี้มันใหม่เลยนี่หว่ามันมี glass ผ่านแล้วแล้วก็เหยียบเหยียบอันนี้เพื่อเปิดประตูนะเพราะมันมีวงจร redstone เพิ่มขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเราลองเหยียบ แบม อ๋อมีตัวดันด้วย <laughs> เดี๋ยว ปุ้ม ไปต่อ ปึ๊บอุ้ยระวังตกนะครับนั่น โอ้โห แล้วไม่ใช่จะปลอดภัยเลยเอ้า ผ่านลาวาไม่ได้ เปลี่ยนเวอร์ชัน มันมีคนถือป้ายอยู่อ๋อเปลี่ยนเวอร์ชันแบบว่าที่เดียวกันแต่เปลี่ยนเวอร์ชันอะไรกันนี้ปะเอ้ยเฟี้ยวนะ เราเดินเข้ามาใช่ปะ แล้วเดี๋ยวมันจะติด อุปสรรคสักอย่างอย่างเช่นอันนี้เป็นต้นแล้วก็เปลี่ยนอีกที กลับมาปั๊บนี่มีสะพานเฉย เป็นเวอร์ชันที่มีผึ้งแล้วนะเฮ้ยนี่ถ้ำเวอร์ชันนี้มันมีแบบหินงอกหินง้อยหินยอกหินง้อยเอ้ยหินอะไรเราก็ต้องแบบว่าสลับ กลับมานี่หินยอกง้อยเราเข้ามาได้แล้วแล้วก็มาดูกันว่าอันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนี่หินงอกหินย้อยถูกสักที เราก็สามารถกระโดดต่อไปได้ฟับ นี่ ตรงนี้ไปไม่ได้ กลับ อะไรเนี่ย มานี่แล้วไงต่อ เอ้าก็ได้นี่เมื่อกี้ทำไมไม่ได้โอเคมาตรงนี้เปลี่ยน ตาย <laughs> เอ้า เอ๊ะผมอยู่ไหนเนี่ยเอ้าผ่านเฉยเอ้าโอเคอะไรไม่รู้นะทุกคนอะไรไม่รู้แต่ผมผ่านอันนี้สะพานขาดทำไงครับ นี่ เอ้าสะพานขาดทำไงครับ นี่ ใช้การข้ามมิติเวลา เอาตัวนี้ขึ้นไม่ได้ทำไงครับ ตายแล้วกัน อ๋อมันไต่ขึ้นได้ เราก็ <laughs> โอ้ยเราก็เล่นแร่แปรธาตุซะนานโอเคเราก็ควรจะคิดว่าแบบว่ามันคงไม่ได้ทำมาง่ายขนาดนั้นอันนี้เราทำไงต้องโดดขึ้นไปเหรอ เดี๋ยวผมเล่นปกติ โอเคเวอร์ชันนี้เราวิ่งไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องเฮ้ยหรือว่ามันมี torch มาเพื่อใบ้ เฮ้ยอ๋อ torch กลายเป็น lantern ได้นะได้นะ ได้นะโอเคอันนี้เรามาเจอกับ Abandoned Mine นะ Abandoned Mine ตรงนี้มีใหญ่ไม่อยากจะไปยังไงไม่รู้ แต่ถ้าเรากลับไปเวอร์ชันเก่าปุ๊บ มันก็จะไม่มีใยไม่มีอะไรเลยนะมีแต่หินกับหินแล้วก็แบบ cobblestone กับ torch อะไรเงี้ยสบาย มีอะไร กลับ มาปุ๊บแล้ว ว้าย เปลี่ยนเวอร์ชันก็จะไม่มี pillager นะมันก็จะแบบว่า สบาย ผมยืนใกล้ๆ torch ดีกว่า โกเมนาไซ นี่โอ้โหเฮ้ยเจ๋งกันนะ โอ้ตกไปตาย นี่ไงเพราะว่าเวอร์ชันเก่ามันไม่มีเฮไง แต่ตกมาก็ไม่โดน damage อยู่ดีโอเคไปกันต่อนะต่อไปเป็น Sniffer นะนี่ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ละ Sniffer ถ้าเราย้อนกลับไปก็จะเจอกับ โอเคทางซ้ายนี้มีอะไรนะไม่มีอะไรถ้าเรา warp ไปปุ๊บ นี่ก็จะเจอกับบ้านสีชมพูสวยงามนะโอเคเหมือนว่าข้างหน้าจะไปได้ต่ออ๋อไอ้นี่มันบัง เฮ้ย ได้สติกเกอร์ไข่เฉยเฮ้แล้วก็มาที่บ้านอ๋อนี่จะเป็นบ้านของเราปะ ก็ warp ไปปุ๊บนี่ใบบัวมาแล้ว โอ้โหขอบคุณครับอเล็ก ตั้งใจโดดหน่อย โอเค ปุ้งปังปุ้งปังเหมือนจะมีประมาณนี้นะด่านนี้นายทำได้ ว้าวขอกินเค้กหน่อยยำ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 โอเคเรียบร้อยเหมือนจะเคลียร์ไป1ด่านนะเป็นด่านอัลฟาเนาะแล้วผมเข้าไปอีก <laughs> เดี๋ยว no โอเคเรามาเช็คสติกเกอร์กันดีกว่า เนี่ยมันมีสติกเกอร์อะไรไม่รู้อ่ะอันนึงอ่ะที่เราข้ามไปอ่ะเอาเป็นว่าใครรู้ก็ฝาก comment ไว้ใต้คลิปทีนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่ามันคืออะไรเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็คงมาเกริ่นไว้เท่านี้ก่อนละกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพาไปด่านอื่นๆกันมารอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมโอเคขอบคุณที่ติดตามชมนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย นี่กลับสู่ปัจจุบัน